สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆในกลุ่มเจอจ่ายจบบริษัทสินมั่นคงครับผมโควิด สิบเก้า นั่นเองเพื่อนๆที่เรานะครับตามข่าวสารแต่ละขั้นตอนนะครับแผนฟื้นฟูกิจการนั่นเองเพื่อนๆในส่วนของวันนี้นะครับเอามาอัปเดตกันสำหรับเพื่อนๆชาวกลุ่มเจอจ่ายจบทุกๆท่านครับผมวันนี้นะครับผมที่เว็บกรมบังคับคดีนั่นเองมีข้อความอัปเดตอยู่ว่านะผมประกาศคดีสินมั่นคงประกันภัยคดีนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ทำแผนได้นำส่งแผนฟื้นฟูกิจการต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ แล้วปัจจุบันอยู่ระหว่างจัดเตรียมประกาศนัดประชุมเจ้าหนี้พร้อมคู่มือการเข้าร่วมประชุมทางอิเล็กทรอนิกส์และคู่มือการลงมติล่วงหน้าในกรณีเจ้าหนี้ไม่สะดวก เข้าร่วมประชุมทางอิเล็กทรอนิกส์อ่าอย่าลืมนะอันนี้เขาส่งแผนนะครับบริษัทสินมั่นคงนะครับนำส่งแผนเรียบร้อยนะครับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาเดือนที่แล้วเพื่อนๆส่งแผนที่ว่าจะจ่ายเราอย่างไรนะครับจ่ายก้อนจ่ายผ่อนหรือว่าจ่ายอย่างไรเองเพื่อนๆแล้วรอประกาศอีกทีแล้วก็นัดประชุมแผนนะเพื่อนๆตอนนี้เขากำลังทำนะครับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยกำลังรวบรวมทำประกาศนะผมนัดประชุมแผนและการลงมติล่วงหน้าด้วยเพื่อนๆใครที่ไม่สะดวกนะครับผมไปเดือนกันยาที่ลงนะครับก็สามารถลงล่วงหน้าได้เพื่อนๆสคริปต์เนี่ยและคู่มือการลงมติล่วงหน้าในกรณีเจ้าหนี้ไม่สะดวกเข้าร่วมประชุมทางอิเล็กทรอนิกส์อ่าลองดูครับผมสำหรับใครที่ติดตามข่าวสารนะครับผมเจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์จะกำหนดนัดประชุมเจ้าหนี้เพื่อพิจารณาแผนฟื้นฟูกิจการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับผมภายในเดือนกันยาอ่ากันกันยาปีหกหกนะเขาจะนัดประชุมผ่านอิเล็กทรอนิกส์น่าจะผ่านแบบ อ่าผ่านยังไงล่ะอิเล็กทรอนิกส์น่าจะเป็นในส่วนของ อ่าอีเมลอีเมลหรือว่าจะเป็นซูมหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ลองดูลองดูเดี๋ยวเรารอติดตามกันว่าเขาจะนัดประชุม ผ่านอิเล็กทรอนิกส์อย่างไรประมาณเดือนกันยานะครับคือนัดประชุม นะครับผมเพื่อพิจารณานะครับผมเพื่อโหวตเนี่ยประมาณกันยาเพื่อนๆ แล้วก็มีข้อความด้านล่างเพื่อนๆที่เป็นรูปมือถือด้านล่างเพื่อนๆกลางๆล่างๆนะโดยระหว่างนะครับอันนี้เขาเลื่อนนะ จากประกาศ ของเดือนที่แล้วนะครับที่ขึ้น pop-up มานะครับ ทางกรมบังคับคดีเนี่ยเขาแจ้งว่าประมาณอาทิตย์แรกของเดือนกรกฎาคมนะครับจะส่งส่งแผนนะส่งใบแผนให้เราทางอีเมล อ่าแต่ตอนนี้เขาเลื่อนไปประมาณ โดยระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ไปอาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สองที่สามแล้วตอนนี้จากอาทิตย์แรกของต้นเดือนจะส่งไอ้แผนให้เรา แต่ตอนนี้เขาเลื่อนไปประมาณ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด ก็อาทิตย์ที่สองที่สาม โดยระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะส่งประกาศนัดประชุมเจ้าหนี้พร้อมแผนฟื้นฟูกิจการอ่าอันเนี้ยเขาจะส่งทีเดียวรวบรวมนะครับ ส่งทีเดียวเลยเพื่อนๆ ทั้งในอ่าใบที่แผนนะแผนที่จะจ่ายเราอย่างไร และใบนัดประชุมว่าประชุมวันไหนโหวตล่วงหน้าวันไหนนะครับ ก็คือจะแจ้งทีเดียวเลื่อนไปเลื่อนไปการไอ้ส่งแผนให้เราอ่ะจากอาทิตย์แรกของเดือนกรกฎาคมเป็นวันที่ สิบสี่ คืออาทิตย์ที่สอง ถึงอาทิตย์ที่สามเพื่อนๆเขาจะส่งให้เราเพื่อนๆลองดูนะในเมลและก็ที่อยู่นะ ติดตามกันดีๆ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะส่งประกาศนัดประชุมเจ้าหนี้พร้อมแผนฟื้นฟูกิจการไปให้ทางอีเมล และที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้ในระบบนะครับคำขอยื่นขอชำระเนี่ยลองดูครับผม ที่อยู่ถ้าเกิดใครตรงเขาส่งไปตามนั้น ถ้าเกิดไม่ตรงเนี่ยเพื่อนๆย้ายต้องไปแจ้งเขียนใบ ฟอฟันจุดสามหนึ่งย้ายนะ ที่อยู่เนี่ยเปลี่ยนด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะส่งไปผิดที่เพื่อนๆแล้วก็อีเมลต้องถูกนะครับ ใครเปลี่ยนอีเมลหรือว่ามือถือเราจำอีเมลเก่าไม่ได้นะครับ แนะนำไปเขียนใบ ฟอฟันจุดสามหนึ่งที่กรมบังคับคดีจังหวัดใกล้บ้านเพื่อนๆไปเขียนแล้วก็ไปยื่นแก้ไขเรียบร้อย ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของท่านเจ้าหนี้จึงขอให้ท่านติดตามตรวจสอบอีเมลและเอกสารทางไปรษณีย์ตามกำหนดเวลาดังกล่าวเพื่อนๆเราต้องเช็คอีเมลนะครับและเช็คเอกสารที่ส่งให้ตามที่อยู่นะครับผมที่เราลงนะครับผมลงไว้บนเว็บกรมบังคับคดีระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หรือว่า กรมบังคับคดีจะส่งเอกสาร ในส่วนของแผนฟื้นฟูกิจการของสินมั่นคงที่ยื่นไปนะครับว่าจะจ่ายเราอย่างไรและกำหนดวันนัดประชุมและโหวตวันไหนเขาจะมีระบุในเอกสารครับผมอย่าลืมอย่าลืมสำคัญนะอีเมลที่อยู่ที่ลงบนเว็บกรมบังคับคดีนะครับต้องตรงกันเพื่อนๆไม่ตรงให้ไปเขียนใบ ฟอฟันจุดสามหนึ่ง แก้ไขด่วนสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามข่าวสารนะครับโควิด สิบเก้า นะครับเจอจ่ายจบของบริษัทสินมั่นคงแผนฟื้นฟูกิจการนั่นเองเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับผม ลองไปตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมีอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาทำอัปเดตเรื่อยๆเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆครับผม